แกงหน่อหวายใส่กระดูกหมูยั่วๆจ้า
เด็ดพริกเตรียมวัตถุดิบ แกงหน่อหวายใส่กระดูกหมูเราเลยจ้า จากนั้นล้างยอดไอ้บักบวบจ้าพี่น้อง ล้างเตรียมไว้เลยจ้า แล้วก็บักบวบเราเนาะ บักบวบล้างหั่นไว้เป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้เลย จากนั้นล้างเห็ดจ้า เห็ดก็ได้มาแต่ตลาดนี่ล่ะจ้า ล้างเห็ดแล้วก็เอาขึ้นก็บีบๆน้ำออกเด้อจ้า เพราะว่าเห็ดมันจะอมน้ำเนาะ จากนั้นเอากระดูกหมูค่ะมาล้างค่ะ ล้างแล้วก็เก็บขึ้นมาใส่จานเลยจ้า เตรียมไว้เลยจ้ะ เวลาเราแกงก็จะได้เทใส่ง่ายๆเลย ตำพริกจ้า เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ตำพริกเตรียมเครื่องปรุงเลยจ้ะ โปกเล็กโปกเล็กเลยจ้า ตำโปกโปก เอาหมูลงไปใส่หม้อเลยจ้า หมูลงไปเลย ใส่บักพริกลงไปจ้าที่เราตำเรียบร้อย ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด จากนั้นใส่น้ำปลาจ้า ตามด้วยผงชูรสนัวๆ น้ำปลาแดกบ้านเรานี่แหละจ้าน้ำปลาแดกดิบนัวๆเรานี่ล่ะจ้า
น้ำปลาแดกจ้ะ เลย
ตั้งไฟคั่วเลยจ้ะ คนคั่วให้มันสุกจ้า ตามด้วยหวายที่เด็ดเราจ้ะ จะออกรสขมๆนะจ้ะ ผู้ใดมักขมก็ใส่เลยจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักขมก็อ่อมใส่ผักอย่างอื่นได้เด้อจ้า เอามาใส่ไฟแล้วก็คั่วจ้ะ คั่ว คั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเลย แล้วก็เติมน้ำยานางจ้ะที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ
น้ำยานางค่ะ
เติมน้ำยานางลงไปเลย มักน้ำหลายๆก็ใส่หลายๆเลยจ้า ผู้ใดมักซดน้ำเนาะ ตามด้วยบวบจ้า ลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า เรามักเครื่องหลายๆก็ใส่หลายๆ
เฮ็ดจ้ะ
แนวมันแซ่บเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า บักพริกกระโดดตูมลงไปเลยจ้า ผู้ใดมักเผ็ดมักโดดใส่ลงไปเลยจ้า
โดดโดด
พริกโดด พริกสดๆบ้านเรานี่แหละจ้า ตามด้วยยอดบวบจ้ะ ยอดบวบอ่อนๆ เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เก็บมาขายบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ
ผักอีแงะ
แซ่บ ผักอีแงะ ผักอีตู่ตามลงไปเลยจ้ะ ไผมักผักหยังใส่ลงไปเลย แนวมันแซ่บเนาะ เรามักอันใดเราก็ใส่ลงไป คนจ้า ใส่เรียบร้อยแล้วก็คนเลยบัดทีนี้ คนจนมันเดือดจักหน่อยเราก็ปิดไฟสำเร็จเรียบร้อยจ้า เป็นตาแซ่บบ่พู้นน่ะ ฟดป๊อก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 อยู่ แซ่บแซ่บ